สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
คุณผู้ชมครับ ปัญหาอุทกภัยนั้นได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างให้กับประเทศไทยในทุกๆภาคนะครับ กองทัพบกนั้นมีความห่วงใยต่อความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน จึงได้เร่งระดมสรรพกำลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์กำลังพลหรือเครื่องมือช่างในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมภารกิจกันครับ
เชิญชมค่ะ
สถานการณ์อุทกภัยในห้วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ กองทัพบกได้ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการเร่งคลี่คลายสถานการณ์น้ำท่วมทำให้สถานการณ์ปัจจุบันดีขึ้น กองทัพบกได้เข้าไปฟื้นฟูสถานที่หลังน้ำลดในหลายพื้นที่ และจะยังคงสนับสนุนทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ
ซึ่งจากที่สถานการณ์น้ำท่วมได้คลี่คลาย กองทัพบกได้ร่วมกับทุกภาคส่วนในหลายพื้นที่ จัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning ร่วมกันทำความสะอาด ฟื้นฟูสถานที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ พบปะให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมมอบถุงยังชีพกองทัพบก รวมถึงจัดรถครัวสนาม ประกอบอาหารแจกจ่ายให้ประชาชน กองทัพบกได้ระดมทุกสรรพกำลังที่มี ไม่ว่าจะเป็นกำลังพล ยุทโธปกรณ์ เครื่องมือช่าง ช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายด้วยค่ะ
กองทัพบกได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย และชุดจิตอาสาพระราชทาน ปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติเข้าช่วยเหลือประชาชน และเร่งฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง เต็มกำลังความสามารถ พร้อมด้วยชุดแพทย์เดินเท้า เข้าช่วยเหลือฟื้นฟูสุขภาพประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ให้บริการตรวจโรคเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัย ดูแลฟื้นฟูสภาวะความเครียด และให้คำปรึกษาด้านความเป็นอยู่ ปัญหาด้านสุขภาพ แนะนำการดูแลตนเอง และการป้องกันโรคติดต่ออันตรายที่มาจากน้ำท่วมอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะถึงแม้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายระดับน้ำลดลงนะคะ แต่กองทัพบกยังคงเดินหน้าช่วยเหลือประชาชน และเร่งฟื้นฟูในทุกพื้นที่ที่ประสบเหตุ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในพื้นที่ใด หรือประชาชนท่านใดนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านท่านค่ะ หรือที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้ผมและพี่ยีนต้องลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ